ระบบเกียร์ก็ใช้ได้เลยครับ ไม่มีกระตุกไม่มีหอนนะครับ ช่วงลงช่วงล่างใช้ได้เลย ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ถ้าเจ้าของไม่รักรถจริงเนี่ย เขาไม่ใส่ยางปีใหม่ๆอย่างนี้หรอก สวยๆแบบนี้จอดไม่นานแน่นะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ ทักไลน์หรือโทรหาบอยครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเซลบอยครับ วันนี้บอยพารถเจ็ดที่นั่งขนาดเล็กมารีวิว ให้ท่านผู้ชมดูกันครับ คันนี้ครับเป็น HONDA FREED เป็นปี สองพันสิบเอ็ด จดทะเบียนปี สองพันสิบสอง ครับ เป็นตัว หนึ่งจุด ห้า อี ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะครับ คิว อาร์ Code นะครับ บอยอยู่ด้านนี้เลยครับนะ คิว อาร์ Code อยู่ด้านนี้ แคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอแล้วก็แอดไลน์หาบอยครับ เดี๋ยวส่งรูปรายละเอียดและอัลบั้มเต็มให้ครับ มาเรามาดูกันครับ รายละเอียด detail ตัวรถกันครับสำหรับปี สิบเอ็ดจุดสิบสอง คันนี้ครับ ไฟหน้าครับ มาดูไฟหน้ากันก่อนเลย โคมไฟหน้าเป็นโคมไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะ เป็นโคมดำนะ เป็นโคมดำนะ สวยมาก สะดุดตามากนะครับ แล้วก็มาที่กระจังหน้าครับ เป็นแนวโครเมียมสามขีดครับ นะครับ เป็นแนวโครเมียมสามขีด เห็นไหมครับ ยาวช่วงเต็มกระจังหน้านี่เลยนะ ตัวโคมไฟหน้าเนี่ย ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมไฟหน้าเรียบร้อยแล้วครับ มาด้วยกันชนหน้าครับ ตัวนี้ได้เป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเลยครับ ได้สเกิร์ตหน้ามาครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าที่เอาตัว หนึ่งจุด ห้า อี ไปใช้เนี่ย ก็จะไปติดพวกไฟ daytime นะครับ ติดพวกไฟ daytime ทางด้านล่างเนี้ยสองฝั่ง ก็ถือว่าสวยครับ มาชมด้านข้างกันครับมา แม็กและยางครับ แม็กเป็นแม็กขนาดขอบ สิบห้า นิ้วครับ เป็นแม็กอลอยของเดิมโรงงานครับ ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ให้ขนาดยางมาที่ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า ครับ ยางเนี่ยเข้ากล้องเข้ามาดูซูมซูมเข้ามาดู ดูดอกยางใกล้ๆนี่มา เห็นไหม ยางเหลือเหลือล้นล้นเลยนะ ใช้ได้อีกสองปีอ่ะสวยๆเลยเนี่ย ตัวเนี้ยนะ กระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างตัวนี้นะครับ เป็นมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างแล้วครับ ปรับไฟฟ้านะครับ อ่า มาที่ตัวประตูครับ ตัวกันสาดครับ นี่ได้มาทั้งหมดสี่บานแล้วของ HONDA FREED เลยครับ กันสาดได้มาสี่บานแล้ว มือจับมือเปิดประตูนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปเอากุญแจก่อน แป๊บหนึ่งไปเราจะได้ดูเทคโนโลยีของตัว HONDA FREED เขาด้วย ส่วนประตูด้านหลังครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นเดียวกันครับ มือจับครับ ได้ตัวกันสาดมาแล้ว สามารถเปิดประตูจากตัวกุญแจรีโมท กุญแจรีโมทที่มันไม่ได้เก่านะ เขาเจ้าของเดิมห่อพลาสติกไว้ เห็นไหมครับ กดเปิดจากตัวรีโมทได้ ฉะนั้นไปรับลูกนะครับ ไปรับลูก ไปเข้าไปรับลูกที่โรงเรียน ส่วนใหญ่เนี่ย ขับรถมาจอดปุ๊บ กดเปิดจากตัวภายในรถก็ได้นะ เด็กก็จะขึ้นตรงนี้ได้สบายเลยเห็นไหมครับ ค่อนข้างจะกว้างขวาง เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อนมา ชมกันไปเรื่อยๆ มา ดูกระจกทั้งสามตอนครับกระจกบานหน้า กระจกบานกลางและกระจกบานท้าย ดีไซน์ตัวนี้มันทำให้เมื่ออยู่ในห้องโดยสารรถยนต์แล้วอ่ะมันรู้สึกไม่อึดอัดไม่ทึบนะครับเพราะว่ามีกระจกสามบานมาตรงนี้เลยก็ถือว่าโอเคดีไซน์ออกมาได้ดีครับ ตอบสนองกับการใช้งานครับมาด้านหลังกันบ้างครับมา ได้สปอยเลอร์หลังมาครับ นี่ครับ Mugen นะครับ Mugen นะได้สปอยเลอร์หลังมาแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยของ HONDA FREED เขาเนี่ยพื้นที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยคือเป็นฝาท้ายทั้งบานเลยเนี่ยเป็นฝาท้ายทั้งบานเห็นไหมครับ ฝาท้ายทั้งบานเลยก็ค่อนข้างจะ ง่ายๆดีกว่าว่าถ้าเวลาเราได้รถที่เป็นประตูฝาท้ายทั้งบานเนี่ยพอเราเปิด ตัวฝาท้ายเนี่ยเห็นไหมครับว่าช่วงตำแหน่งของ ความสูงหรือความกว้างตรงนี้มันจะได้เยอะนะครับเวลาจะเอาไปใช้ขนของใช้อะไรสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่อยากได้รถ ส่งของออนไลน์พวกนี้ตรงนี้ก็น่าใช้นะครับฝาท้ายครับเป็นคิ้วโครเมียมเห็นไหมครับ ให้ไฟเบรกมาสามดวงครับดวงที่หนึ่งดวงที่สองและดวงที่สามครับ ยังไม่มี parking sensor แต่ก็ได้เป็นสปอยเลอร์หลังมาครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยครับ อ่า มาชมด้านขวาของตัวรถบ้างครับมา เช่นเดียวกันครับประตูรีโมทก็สามารถใช้ได้ทั้งสองฝั่ง นะครับ อ่านี่ตัวนี้ใช้ได้ทั้งสองฝั่งหรือว่าเราจะกดเปิดหรือปิดจากภายในตัวรถนี้ก็ได้นะ นี่ครับอ่ะดูประตูครับ อ่าเห็นไหมครับอันนี้เรากดกดจากภายในตัวรถนะเวลาบางทีผู้ปกครองอ่ะมันขี้เกียจหรือว่าไม่ต้องลงไปเปิดประตูให้ลูกอะนะ เวลาไปรับลูกหรืออะไรเงี้ยเด็กรออยู่ก็สามารถขึ้นรถได้เลยเปิดปิดจากตัวรถได้ ถือว่าใช้ได้ครับ สวยเลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับโครงสร้างหลักของตัวรถกันบ้างครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับว่าความสวยสมบูรณ์จะเป็นยังไงกันบ้างไปชมกันครับ อ่ะครับเรามาดูรอยตะเข็บเม็ดอาร์คกันมานี่ รื้อให้หมดเลยเนี่ยสวยงามมาก เม็ดอาร์คเดิมครับสวยสมบูรณ์เลย สวยมากสวยมาก ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวมาดู ประตูหลังด้านซ้ายกันบ้างมา เนี่ยใช้มือดึงแบบนี้ก็ได้นะดึงแล้วปล่อยอย่าไปฝืนเขานะ อ่ะไหนๆก็อยู่ตรงนี้ละเวลาเราใช้รถที่เป็นประตูอัตโนมัตินะครับอย่าไปฝืนอย่าไปดึงอย่าไปลากเขาใช้คล้องมือเข้าไปดึงแค่นี้นะครับประตูจะปิดอัตโนมัตินะครับ ถ้าเวลาเปิดก็เช่นกันนะครับถ้าท่านผู้ชมจะเปิดประตูที่เป็นประตูอัตโนมัติเพื่อป้องกันรางมอเตอร์เขาเสื่อมหรือเสียนะใช้แค่ดึงแค่นี้พอครับแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานตามอัตโนมัตินะครับ นะครับมาดูตะเข็บเม็ดอาร์คกันบ้าง โอ้นี่เป็นไงสวยงามเนี่ยที่ยังไม่ได้เอาคราบกาวออกนะเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เด็กไปทำความสะอาดตรงคราบกาวตรงนี้หน่อย นะครับอ่า คือไม่เคยแกะไม่เคยรื้อเลยไงถือว่าสวยครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยเดี๋ยวไปดูตรงฝาท้ายกันบ้างครับเพราะว่าเราจะดูตรงช่องเก็บ สัมภาระเขาด้วยว่า ใช้ยังไงเก็บสัมภาระยังไงครับไปไปดูกันครับ มานะครับเข้ามาดูน็อตตัวนี้ก่อนเลยไหมนี่ น็อตหูฝาท้ายนี่ไม่เคยแกะไม่เคยถอดเห็นไหมครับ อ่าแล้วก็พวกเม็ดอาร์คพวกนี้เนี่ยเห็นไหม เม็ดอาร์คเนี่ย รางน้ำเนี่ยเห็นไหม เดิมหมดเลยอยู่ครบเลยดูอีกฝั่งนึงบ้างครับมา นี่น็อต ครับ แล้วก็เนี่ยตัวรางน้ำเนี่ย เห็นไหมครับ เดิมหมดเลยเนี่ยดูในซอกนี้ด้วยเนี่ย โอเคสวยถือว่าสวยเลยล่ะมาเรามาดูการพับเบาะกัน HONDA FREED เนี่ย ดีอย่างหนึ่งตรงไหนรู้ไหม เวลาพับเบาะเนี่ยมันจะเป็นเบาะแบบห้อย คือมันจะใช้พื้นที่ตรงด้านหลังนี้ได้เต็มแล้วปรับเบาะพับไปนะดึงตรงนี้ครับสลักอ่ะแล้วยกขึ้นครับ เนี่ยพับหูนี่ ยกขึ้นแล้วเกี่ยวไว้เนี่ยมีที่เกี่ยว ไม่ได้หนักนะ คุณผู้หญิงก็ถือทำได้นะครับเมื่อกี้บอยทำงานลองกลางลองเอาขึ้นเราลองดูก็ไม่ได้หนักนะครับนะใช้งานได้ครับอันนี้สำหรับคุณผู้หญิงที่ว่าคิดว่ามันหนักมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะ แล้วเวลาเอาลงก็ปล่อยลงมานะครับแล้วก็ ทางตรงนี้ ทั้งสองฝั่งเช่นเดียวกันครับทำเหมือนกันสองฝั่งทำลักษณะเดียวกัน โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตะเข็บเม็ดอาร์คของผู้โดยสารตอนหลังด้านขวากันบ้างมา ดึงแล้วปล่อยอย่างนี้ครับอ่า นะครับ โหนี่ไม่เคยแกะเลยเนี่ยคราบกาวยังอยู่เลย สวยงามมากตะเข็บเดิมมากนี่กาวเดิมนะเนี่ย ของเดิมโรงงานเลย สวยครับ อ่ะครับประตูหน้า หน้าขวา นี่ โอ้ถือว่าสวยครับสวยทุกจุดครับโอเคตรงนี้ เดี๋ยวไปชมตัวเพจรถกันบ้างครับอ่ะครับนี่ครับเป็นตัวเพจรถนะ Honda Motor นี่ครับอันนี้เป็นหมายเลขตัวถังรถยนต์คันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวหมายเลขเครื่องยนต์นะครับรหัส แอล สิบห้า ตัวนี้ครับ ตัวนี้เพจตัวนี้อยู่ครบหมุดเดิมเห็นไหมความเก่าของเพจหมุดเดิมไม่เคยแกะไม่เคยรื้อถือว่าสวยครับเดี๋ยวไปชมหน้าห้องเครื่องกันบ้างครับมาว่าเป็นยังไงไปดูหน้าห้องเครื่องครับ อ่ะครับไปชมหน้าห้องเครื่องกันบ้างมา มามาดูฝากระโปรงก่อนเลยไหมครับ มีรอยแกะมา มีรอยแกะมาเนี่ยแต่ว่าตัวเห็นไหมครับว่าตัว ขอบยางตรงเนี้ยมันจะไม่มีสีอะไรมาโดนเลยแปลว่าสันนิษฐานว่าเก็บงานพวกรอยสะเก็ดหินนะครับเพราะว่าตัวฝากระโปรงเดิมหมดนะครับไอ้นี่ตัวรหัสน้ำยาแอร์นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์มอกแล้วก็ ตัวตะเข็บอ่อนครับตะเข็บอ่อนหน้าฝานะครับถือว่าเดิมหมดนะแต่ว่าแกะฝาน่าจะเคลียร์พวก ลายสะเก็ดหินอะไรพวกนี้ครับพวกรอยริ้วรอยนะครับแต่ไม่มีชนแน่นอนเพราะว่าเราดูจากตรงไหนครับจากน็อตแก้มนี่ครับน็อตเดิมหมด ครับน็อตเดิมคานเดิมครับนี่ดูน็อตคานครับ น็อตคานก็ไม่เคยแกะเช่นกันครับ ครับไล่มาเลยครับ คานเดิมหมดนี่ เห็นไหมครับคานเดิมนี่ตรงน็อตแก้มฝั่งนี้ด้วยครับ ฉะนั้นสันนิษฐานได้เลยว่าข้างหน้าไม่เคยมีอุบัติเหตุครับแต่ว่ามีการเก็บเพื่อเคลียร์รายละเอียดสีตรงนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ วี เทค ครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ให้แรงม้ามาที่ หนึ่งร้อยสิบแปด แรงม้าครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินครับเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ โซฮอลเก้าหนึ่ง โซฮอลเก้าห้า ครับยังไม่รองรับ อี แปดห้า นะครับตอนนี้ใช้ อี ยี่สิบ ก็โอเคก็ใช้ได้ครับถือว่าก็ยังไม่แพงมากเท่าไหร่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดเกี่ยวกับภายในกันครับว่า จะสวยงามขนาดไหนสำหรับคันนี้มันน่าใช้นะเวลาคนที่จะหารถกลุ่มเนี้ย พ่อค้าแม่ค้านะครับที่ต้องการใช้พื้นที่ในการขนของแต่ไม่อยากใช้กระบะนะครับ FREED นี่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเลยนะครับแล้วก็ ท่านผู้ชมที่มีลูกเล็กๆนะครับเดินได้แล้วประมาณเนี้ยสามขวบสองขวบสามขวบเนี่ยเด็กจะชอบรุ่นนี้มากนะครับจะชอบ รถสไตล์นี้เพราะว่าข้างในห้องโดยสารมันสามารถเดินถึงกันได้หมดเดี๋ยวไปชมกันครับว่าเป็นยังไงครับไป นะครับเรามาอยู่ในห้องโดยสารแล้วเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อน ขอแอร์เย็นๆก่อน นี่ โอเค อ่ะโอเคครับ พอเรามาอยู่ในห้องโดยสารปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เขาดีไซน์มาเนี่ยดูตรงช่องพื้นนี่ครับ เห็นไหมครับไปบอกว่าทำไมหนูหนูเด็กๆชอบกัน เด็กลูกๆนั่งอยู่ข้างหลังจะเดินมาหาคุณพ่อคุณแม่นี่ก็เป็นช่องกลางเลยนะถือเขาถือว่ากว้างครับถือว่าสะดวกสบายครับแล้วมันก็มีตัวเท้าแขนตรงนี้เขาจะไม่มีตัวคอนโซลตรงนี้มาให้แต่เขาจะมีตัวเท้าแขนตรงนี้มาให้นะครับสำหรับเอ่อคนขับนะครับมาดูที่คอนโซลหน้ากันครับ คอนโซลหน้าเล่นระดับมาเป็นสองชั้นนะครับจะเป็นคอนโซลด้านบนครับนะครับคอนโซลด้านบนวัสดุทำด้วยพลาสติกครับแล้วก็ ลงมาข้างล่างนี่ครับเป็นสี zinc นะครับหรือสีโครเมียมนั่นเองแล้วก็จะเป็นช่องแอร์ครับให้มาทั้งหมดสี่ช่องครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วก็วิทยุอันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนมานะ ได้ตัวรีโมทมาด้วยนี่นี่ เป็นหน้าจอทัชสกรีนครับ นี่เป็นหน้าจอทัชสกรีน โอเค ตัวนี้เดี๋ยวนะมีที่เสียบพอร์ต ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ยู เอส บี ได้ตัวอันนี้สำหรับตัวชาร์จไฟใช่ไหมมันมีสัญลักษณ์อยู่ อันนี้ใช้ชาร์จไฟด้วยก็ได้ อันนี้ตัว ยู เอส บี in นะครับ ยู เอส บี ถือว่าโอเคครับได้รีโมทมาด้วย คอนโซลระดับที่สองครับลองลงมานี่ก็จะได้ที่วางแก้วมาครับ ที่วางแก้ว ตรงเนี้ยตัดเป็นเอ่อพลาสติกสีเทานะ ลายเหมือน Kevlar นะครับ แต่ว่าถือว่าสวยครับ ก็ได้ที่วางของมาครับตรงนี้มา นี่ที่วางของ ใส่ของใส่เศษเหรียญหรือจะใส่นามบัตรหรือใส่บัตรอะไรก็ได้ครับ แล้วก็จะเป็นแอร์ครับ จะอยู่ตรงนี้เลย ปรับอุณหภูมิแอร์ แอร์เป็นดิจิตอล auto ครับนะ กดเลือกเป็น auto ก็ได้นะครับ มันจะคำนวณอุณหภูมิให้เรียบร้อยเลย ถือว่าถือว่าสวยครับ ถือว่าโอเคเลย อ่ะมาที่ตรงเรือนไมล์กันบ้างครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง ครับ ระยะทางการใช้งานใช้ไปเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโลครับ ใช้ไปเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กิโล เฉลี่ยแล้ว ปีนึงไม่ถึง สองหมื่น โลนะ รถ สิบ ปีละ สิบ ปีละปีนึงไม่ถึง สองหมื่น โล ถือว่าใช้ได้ครับ ถือว่าวิ่งน้อยมากครับ แล้วก็มาที่ตรงตัว คอนโซลทางด้าน ขวาสุดก็จะได้ที่วางแก้วมาครับ อ่า นะครับ มาที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยมี แอร์แบ็ก ครับ ตัวนี้ยังไม่มี multifunction มาให้นะครับ ยังไม่มี multifunction มาให้ แล้วก็ตัวปรับ เอ่อ เกี่ยวกับประตูเนี่ย ระบบประตูเนี่ยจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ ปุ่มพับกระจกนะครับ ปุ่มปรับกระจก แล้วก็ตัวเปิดประตูปิดประตูครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาอยู่ด้านนี้ครับ มาที่คอนโซลด้านล่างกันครับ มา ลิ้นชักใส่ของครับ มา แล้วก็ นี่ ที่วางแก้วค่อนข้างจะให้มาเยอะมากนะ ได้ตรงซ้ายขวาแล้วตรงได้ตรงกลางอีกนะครับ ได้ที่วางแก้วมา แล้วก็จะเป็น power outlet นะครับ power outlet สิบสอง โวลต์ครับ แล้วก็ได้ช่องวางของมาตรงนี้ ถือว่าสวยงามครับ เกียร์อยู่บนคอนโซลเลยนะครับ เคยคุ้นชินเกียร์ที่อยู่ตรงตรงกลางนี้ใช่ไหม แต่นี้ยกเกียร์อยู่ขึ้นมาไว้คอนโซล เพราะว่าเขาดีไซน์มาเพื่อออกแบบพื้นที่การใช้สอยในห้องโดยสารให้ได้มากที่สุดนะครับนะ โอเคสำหรับด้านหน้าก็ที่บังแดดมา ได้กระจกสองหน้ามาครับ ได้กระจกสองหน้ามา แล้วก็ไฟอ่านหนังสือไฟสองแผนที่นะครับ อ่า แล้วก็ได้ตัวฝั่งผู้โดยสารครับ ก็ได้กระจกสองหน้ามาเช่นกันครับ เพดานหลังคาสะอาดมากครับ แล้วก็ที่เจ้าของเดิมเขาใส่ตัว เป็นหลอด เอ่อฟลูออเรสเซนต์นะครับ ตัวนี้นะ เป็นนีออนนะ ถือว่าสวยครับ ใช้ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมผู้โดยสาร ตอนที่สองกันบ้างนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเอาขอโทษทีครับ เดี๋ยวไปดูตรงนี้ก่อน แผงข้างประตูครับอ่าต้องขอโทษก่อนมา แผงข้างประตูดีไซน์มาเป็น two-tone ครับ พื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสีเบจครับ แล้วก็อีกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสีดำด้านครับ แล้วก็ได้ช่องใส่ของมานะครับ ที่วางแก้วเราได้บนคอนโซลอยู่แล้วครับ ก็ใช้ที่วางแก้วร่วมกันบนคอนโซลครับ ถือว่าโอเคครับ มามาชมผู้โดยสารตอนที่สองกันบ้างครับไป นะครับ มาอยู่ในผู้โดยสารตอนที่สองกันแล้ว บอยชอบนะ headroom เหลือเยอะมากนะครับ legroom นี่ก็โอเคครับ ใช้ได้ครับ เพราะบอยต้องปรับเบาะไปข้างหลังได้อีกนี่เห็นไหม แต่บอยไม่ค่อยได้ปรับหรอก เพราะว่าเราจะใช้พื้นที่ของผู้โดยสารตอนที่สามด้วย ก็ถือว่ากว้างครับ การเดินขึ้นเนี่ย การเข้าการออกเนี่ย คุณดูแล้วกัน เห็นไหมครับ การเข้าการออกสะดวกสบายมากครับ ถือว่าโอเคเลย ได้ที่เท้าแขนมาครับ ได้ที่เท้าแขนมา ก็ไฟก็ใช้ร่วมกับตัวตรงกลางนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ เดี๋ยวเราบอยลองไปนั่งผู้โดยสารตอนที่สามดูบ้างครับ อ่าเดี๋ยวชมกันเลยครับ นี่บอยตัวใหญ่ๆนะ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก น้ำหนักหนึ่งร้อยหกกิโลกรัม นี่ นั่งสบายเลยผู้โดยสารตอนที่สอง เดี๋ยวขอเอาหมอนรองคอขึ้นก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ สบายครับใช้ได้ครับ headroom เหลือครับ แต่ว่า legroom เนี่ย พอไปเป็นผู้โดยสารตอนที่สามแล้วเนี่ย ถ้าตัวใหญ่ๆอย่างบอยเนี่ย ก็ถือว่าชนขานะ ถือว่าชนขาแต่ว่า headroom เหลือ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ น่าใช้ น่าสนใจนะครับ น่า น่าใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไป ทดลองขับกันนะครับ ว่าสมรรถนะของ HONDA FREED เขาจะเป็นอย่างไร เป็นรถสี่เหลี่ยม แล้ววิ่งแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ การขับขี่การบังคับ ครับ ช่วงลงช่วงล่างทัศนวิสัยในการมองไปชมกันครับไป นะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับ HONDA FREED คันนี้ดูกันบ้าง มันเคยเป็นรถในฝันที่บอยอยากได้นะ แต่บอยไปซื้อ Honda บี อาร์ วี ซะก่อนเพราะว่าตอนนั้นมันยังไม่มี HONDA FREED เข้ามาในโชว์รูมนะ รออยู่นานอยู่เหมือนกัน ของมันหายากหายากมาก นะครับ เดี๋ยวเราไปลองกันครับ ช่วงลงช่วงล่างหลังจากลงทางขรุขระมาแล้วถือว่าดีเลยครับ ใช้ได้เลยแต่ตัวนี้บังแป๊บนึง มา เดี๋ยวลองเล่นกันดู ก็ไม่อืดนะ โอเคนะ เคย เคยได้ข่าวมาไงว่าเขาบอกว่า HONDA FREED มันอืด แต่ไปลองแล้วมันก็ไม่อืดนะ ถือว่าใช้ได้ครับ ทัศนวิสัยในการมองดีมากนะครับ บอกได้เลยว่าดีมาก เพราะว่าเต็มเลนเลยครับ สอง สอง สองจอเนี่ยเต็มเนี่ย สองตาเนี่ยนะ มองเต็มเลนเลย แล้วก็เสา A เสา B ที่มันมาขวางตาเนี่ย แต่มันยังมีช่องกระจกตรงเนี้ยให้มองเห็นไป ฉะนั้นตัดเรื่องจุดอับไปได้เลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ ทัศนวิสัยในการมอง สำหรับ การเลี้ยวองศาถือว่าแคบครับ ออกมานี่ก็ถือว่าแคบ โอเคเลย ใช้ได้ครับ อัตราการเร่งถือว่าดีครับ แต่เราเราทำความเข้าใจสำหรับรถสไตล์เจ็ดที่นั่งนะ จะให้มันปู๊ดเลยเหมือนรถ สี่ประตูรถเก๋งนะครับ มันก็ไม่ใช่ ถือว่าใช้ได้ครับ อัตราการเร่งใช้ได้ ระบบเกียร์ก็ใช้ได้เลยครับ ไม่มีกระตุกไม่มีหอนนะครับ ช่วงลงช่วงล่างใช้ได้เลย ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ถ้าเจ้าของไม่รักโลกจริงเนี่ย เขาไม่ใส่ยางปีใหม่ๆอย่างนี้หรอก เขาดูแลมาอย่างดีนะ ของเดิมอ่ะ ถือว่าใช้ได้ครับ ช่วงล่างใช้ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราคาค่างวดเขาแล้วก็ค่าตัวน้องเขาว่าราคาเท่าไหร่ เร้าใจมาก มีตังค์ผ่อนไม่กี่บาทก็ได้เป็นเจ้าของคันนี้แล้ว ไปชมกันครับไป เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ HONDA FREED คันนี้ครับ ก็อย่างที่บอกสนใจคันนี้ตรงนี้เนี่ย คิว อาร์ Code นะครับแคปหน้าจอ แอดไลน์ คิว อาร์ Code บอยตรงนี้เลยครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคันนี้นะครับ หรือว่าต้องการรูปหรืออัลบั้มเต็มคันนี้นะครับ แอดไลน์เข้ามาครับ เดี๋ยวเราคุยกันส่วนตัวเลยครับมา HONDA FREED คันนี้ครับ เป็นปี สองพันสิบเอ็ด จด สองพันสิบสอง ครับ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี นะครับสำหรับราคาที่บอยขายท่านผู้ชมนะครับ บอยขายเพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยยอดผ่อนแสนสบายเลย แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ผ่อนเริ่มต้น แปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ท่านได้เป็นเจ้าของ HONDA FREED คันนี้กันแล้วครับ สวยๆแบบนี้จอดไม่นานแน่นะครับ รีบตัดสินใจเลยครับ ทักไลน์หรือโทรหาบอยครับสำหรับวันนี้บอยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม